สวัสดีค่ะวนาสอนสุขเสวบัณฑิตนะคะ หรือเรียกว่าวันเวก็ได้ค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ กำลังจะขึ้นเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ ห้า แล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ วานิพารัตดา ตอนนี้เป็นบัณฑิตจากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ วิจัยที่เราทำเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา อี จี สี่หนึ่งหนึ่ง Intercultural Communication ที่เรียนกับอาจารย์นุชดาค่ะ ในช่วงปีสี่เทอมหนึ่ง แล้วก็หลังจากส่งอันนี้เสร็จใช่ไหมคะ เอ่อ ช่วงน่าจะรอขึ้นเทอมสองนี่แหละ อาจารย์ก็อีเมลมาบอกว่า เออ มันมีงาน One Arts นะ สนใจหรือเปล่า อาจารย์คิดว่าแบบว่า paper ของเรามีศักยภาพพอที่จะเอาไปนำเสนอได้นะ
ซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นพี่กับเพื่อนร่วมงานวิจัยก็คือ no idea เลยว่างาน One Art คืออะไร แต่ว่าพออาจารย์เขาถามไถ่เขาชักชวนมาเราก็แบบเฮ้ยเริ่มสนใจก็เลยไปหาข้อมูลมาว่างาน One Art คืออะไร แล้วพอยิ่งหาแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นงานผลงานที่เราไม่เคยคิดเราทั้งสองคนไม่เคยคิดเลยว่า เราจะมีโอกาสได้ชักชวนให้ไปร่วมงานนี้ เพราะว่าเราสองคนเหมือนกับว่าอยู่ห่างไกลจากแวดวงการวิชาการมากๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมันมันมัน challenge เราแล้วก็เราทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ก็คือลองส่งไปได้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรถือว่าในช่วงชีวิต สี่ ปีเราได้ลองทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้นสักอย่าง แต่ถ้าสมมติว่ามันผ่านเข้าเข้าได้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้เราก่อนเรียนจบแล้วกันประมาณนั้นค่ะ
ตอนนั้นก็คือตกใจแล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่าไม่คิดว่า paper ของเราจะไปถึงจุดๆนั้นได้ ก็ต้องขอขอบคุณคุณอาจารย์ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆ แล้วก็มองเห็นศักยภาพของพวกเราด้วยค่ะ หนึ่งเลยคือเราคิดว่างานการนำเสนอผลงานทางวิชาการเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ เพราะว่า มันเป็นการที่เราจะได้นำเสนอสิ่งที่เราทำมาต่อหน้าคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการได้แลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องเลยที่เราอาจจะ เคยเห็นผ่านๆแต่ไม่ได้สนใจแต่ว่ามีเพื่อนหยิบมาทำงานวิจัยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่าเออน่าสนใจจังเลยบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามอะแต่เขาหยิบมาทำแล้วเราก็แบบเออก็ก็ดีนะน่าสนใจคือเหมือนมันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ระหว่างกันระหว่างเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยอื่นซึ่งก็เป็นการเปิดโลกของเรามากๆเลยค่ะก็งานนี้น่าสนใจมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆค่ะ
ตัวเรื่องของ เอ่อ The Sexism Experience by Thai Female Gamers เนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดมาจากที่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าจริงๆแล้วมันพัฒนามาจากการเป็นแค่ term paper เล็กๆหนึ่งชิ้น ซึ่งตัวพี่กับผู้ร่วมทำวิจัยเนี่ยเราเป็นเด็กติดเกมด้วยกันทั้งคู่ แล้วตอนที่อาจารย์ให้เรื่องหัวข้อเนี่ยเรารู้สึกว่า คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าเอ่อโลกของเรามีการเขาเรียกว่าอะไร สนับสนุนการลดการ sexism ลดการ sexual harassment เราพยายามที่จะเลิกเหยียดเพศ เลิกเลิกคุกคามทางเพศ แต่ในขณะเดียวกันในตอนที่เราเราเล่นเกม เราคลิกมองเข้าไปในโลกอีกโลกหนึ่งกลายเป็นว่าเหมือนโลกนั้นเขา คือคนละโลกกับเรา ตัวทั้งพี่เองแล้วก็ตัวทางเพื่อนที่รู้จักเนี่ย เป็น victim ของ เรื่องพวกนี้กันค่อนข้างเยอะ เราอาจจะมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าเรามองในลึกๆแล้วเราจะพบว่าการ เอ่อเพศเนี่ยมัน มีอิทธิพลต่อ reaction ของตัว player คนอื่นที่ ทำต่อเราค่อนข้างเยอะ ว่าเราเป็นเพศชายเราจะได้รับการ treat อีกแบบหนึ่งพอเราเป็นเพศหญิงเราจะได้รับการ treat อีกแบบหนึ่งมันมันกลายเป็นว่าเราเริ่มสงสัยว่าอะไรคือสาเหตุแล้วมันจะก่อไปเกิดอะไร ก็เลยทำให้เกิดงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
เพราะหนึ่งคือมันแบบมันอยู่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆแล้วเราก็คิดว่าเออทำไมอ่ะมันมีคำถามว่าทำไมเพราะฉะนั้นทำไมเราไม่เอามาทำเป็นวิจัยเลยล่ะอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็สนุกมากๆเพราะว่า เรื่องบางเรื่องอ่ะเหมือนพอเราโดนเป็นปกติอ่ะจนคนบางคนก็ยังมองข้ามอะไรเงี้ยพอเราจับเอามาทำอ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบ เออทำไมเราถึงมองข้ามล่ะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรมองข้ามนะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเป็นหัวข้อที่สนุกมากๆเวลาทำก็สนุกมากๆจริงๆค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของเวลา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวตัวงานวิจัยตัวนี้มันเริ่มจากการเป็น term paper แล้วการที่เราทำ term paper หนึ่งชิ้นมันค่อนข้างใช้เวลามาก บวกกับเราไม่ในเทอมเทอมนึงเราไม่ได้เรียนแค่วิชาเดียว เราเรียนตัวหนักๆหลายวิชา เพราะงั้น มันค่อนข้างยากในการที่จะทำทุกอย่างให้มันเสร็จภายในเวลาที่กำหนดช่วงประมาณ สองถึงสาม น่าจะประมาณ สอง เดือน สิ่งที่ยากที่สุดคือการหาตัว subject หรือตัว หรือคนที่เราอยากจะไปสัมภาษณ์ เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงใกล้ๆ final แล้วคนที่จะสะดวกมาให้เราสัมภาษณ์มีค่อนข้างน้อย อีกทั้งต้องยอมรับว่าผู้หญิงที่เล่นเกมในสังคมเรายังยังมีน้อยถ้าเทียบกับผู้ชาย เพราะงั้นเวลาเราไปถามอาจจะมีว่าเออเราไม่ได้เล่นมานานแล้ว หรือแบบเราไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์อย่างนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพอเราพูดว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของ sexism ปุ๊บ มันจะมีคนที่เขาไม่อยากพูดถึงอยู่ คนที่เขา sensitive กับเรื่องนั้นอยู่ คนที่มันเป็น trauma หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ เพราะงั้นการเลือกผู้ที่ให้สัมภาษณ์มันค่อนข้างยากจนจึงทำให้มันกลายเป็นอุปสรรคว่าในงานของในงานชิ้นนี้ของเรากลายเป็นว่ามีตัวผู้ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างน้อย มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเราจะเหมารวมหรือเปล่ากับการที่เราใช้ผู้สัมภาษณ์แค่นี้ในการเหมารวมทั้ง female gamers เลย
นอกจากเรื่องแบ่งเวลาแล้ว ข้อมูลที่ต้องหาแล้วก็เลือกเอาอันที่จะมาใส่ใน lit review ของเราอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะแบบเยอะจนบางที บางทีเราก็เริ่มจับว่าแบบเออไปทางนี้ดีไหมไปทางนี้ดีไหมข้อมูลมัน bombard มากๆจนแบบมันก็ใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเราทำแบบดึกอะไรเงี้ยบางทีมันจะมีเรื่องความง่วงเข้ามาสติไม่ครบบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณวันเวที่ผลักดันและลากกันมาจนแบบส่ง paper เล่มนี้ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สนุกดีนะ สนุกดี คือเรารู้สึกว่าเทคนิคการเลือกหัวข้อวิจัยให้น่าสนใจอะคือมันน่าจะเริ่มต้นมาจากความสนใจของตัวเองก่อน คือถ้าเราสนใจเรื่องไหนอะอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
เพราะงั้นถ้ามีคนมาถามแบบว่าเออทำวิจัยเรื่องอะไรดีอยากให้มอง scope เล็กๆ มอง hobby ของเราว่าโอเคเราชอบเล่นเกม เราลองทำเรื่องเกมดูไหม เราชอบดูอนิเมะเราลองดูไหมว่าเรื่องที่เราดูอยู่เนี่ยมันมันมีอะไรให้เรารู้สึกเอ๊ะ มันมีอะไรให้เรารู้สึกสงสัย เรารู้สึกว่าทุกๆอย่างที่เราอินมันมีเรื่องที่เราสามารถหยิบมาทำได้หมด จริงๆสิ่งที่มันเป็นคำถามหรือแค่เอ๊ะแวบแรกของเรา เราสามารถหยิบขึ้นมาทำเป็นงานวิจัยได้แล้ว แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเรากล้าที่จะทำมันไหม เพราะว่าบางเรื่องต้องยอมรับว่ามันค่อนข้าง sensitive แล้วก็เรื่องเรื่องนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสนใจ เราให้ความสนใจกับมัน ก็ลุยเลย เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรา มันมันมันน่าจะมีอะไรที่เราตั้งคำถามกับมันได้ แล้วคือคำถามนี้แหละค่ะที่มันจะพัฒนาไปต่อไปเป็นงานวิจัย
เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันเริ่มมาจากสิ่งที่เราสนใจหรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราที่เราสังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้แบบการทำวิจัยสนุกแล้วหัวข้อวิจัยเราก็จะแบบ flow เพราะว่ามันเกิดจากความชอบของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เกิดจากความสนใจของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเราว่าสิ่งที่จะทำให้หัวข้อวิจัยน่าสนใจได้ก็คือความชอบแล้วก็อาจจะเกิดจากสิ่งรอบตัว หรือบางทีเราอาจจะอ่าน paper แล้วเราก็รู้สึกว่า เราคิดต่างนะว่าแบบผลลัพธ์ของ paper ไม่น่าใช่แบบนี้ เราก็อาจจะเอาข้อมูลตรงนั้นมาทำวิจัยก็ได้ว่าทำไมเราถึงคิดว่ามันไม่เหมือนกับที่เขาทำออกมาอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นก็ก็ถือว่าก็ก็จะช่วยให้หัวข้อวิจัยน่าสนใจได้นะ แต่ว่าต้องแบบมีหลักฐานอ้างอิงจริง ๆ อะไรเงี้ย มันถึงจะแบบเออน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ต้อง multitask สุดฤทธิ์ทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ออกมาได้ดีก็ดีใจค่ะ แล้วก็เชื่อว่าการไปเรียนที่ยุโรปน่าจะเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คน ซึ่งนั่นก็รวมถึงเราด้วยค่ะ